แม่น้อยมาเปิดร้านกุ้งดองแซลมอนดองวันแรก แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำแซะที่เสียงดังและจี้ใจลูกตัวเอง เจ๊เกียวแม่ค้าในตลาดพอเห็นแบบนั้นก็เข้ามาพูด โอ้โห เรียนจบตั้งแพง แต่สุดท้ายมาช่วยแม่ขายของดองเนี่ยนะ ฟ้าพอได้ยินแบบนั้นหน้าเสียแต่ก็ยังฝืนยิ้มและตอบกลับ ไม่ว่าจะจ่ายแพงแค่ไหนก็เป็นเงินแม่ของหนูค่ะ แล้วอย่างแม่หนูเคยสอนมานะคะ ไม่ว่าเราจะจบอะไรหรือออกมาทำอาชีพไหน ก็ควรทำของให้ออกมาสะอาด ว่าแต่เจ๊เถอะค่ะ ร้านเจ๊เนี่ยขายของสะอาดหรือเปล่าคะ แล้วแม่ต้อยก็พูดต่อ วันนี้ฉันตั้งใจมาขายของ ฉันไม่อยากมีปัญหา ถ้าจะมาหาเรื่องออกไปเถอะ เจ๊เกียวได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มเหยียดเบาๆและตอบกลับอ้าวหรอ ฉันจะบอกให้นะ แจกฟรียังคิดเลย ของดองแบบนี้ไม่มีใครเขากล้ากินหรอก พอเจ๊เกียวแซะเสร็จสมใจก็รีบเดินออกไปทันที แล้วทั้งคู่ก็นั่งขายทั้งวันไม่มีแม้แต่คนหยุดมอง รสมือแม่ที่ตั้งใจกลับไม่มีใครอยากลิ้มลอง พอแม่ต้อยเห็นแบบนั้นก็ถอนหายใจแล้วพูดกับลูก ฟ้าเอาไงดีลูก เรานั่งขายทั้งวันแล้ว แต่ยังไม่มีใครมาซื้อสักกล่องเลย แล้วฟ้าก็หันไปพูดกับแม่ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งดองแซลมอนดองของเราอะอร่อยจริงค่ะแม่ แต่บางทีแค่อร่อยอย่างเดียวมันยังไม่พอ พอได้ยินแบบนั้นแม่ต้อยก็รีบตอบกลับ แม่คิดว่าถ้าเราทำของสะอาดและตั้งใจดองอย่างดี ลูกค้าเขาจะเห็นใจและอยากมาซื้อ แต่ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่อย่างที่แม่คิดเลย พอได้ยินแบบนั้นลูกสาวก็พูดกับแม่ต่อ งั้นเอาแบบนี้ค่ะแม่ พรุ่งนี้ลองใช้วิธีของหนู แต่แม่ต้องยอมเสี่ยงกับหนูก่อนนะ พอแม่ต้อยได้ยินแบบนั้นก็งง แต่ก็ยังไม่ถามกลับ ในวันที่ไม่มีใครเห็นสองแม่ลูกช่วยกันทำน้ำดอง และนั่นแหละคือสิ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง แม่ต้อยทำไปบ่นกับตัวเองไป แม่ไม่เคยคิดเลยนะลูก แม่ว่าวิธีของหนูไม่ดีหรอกมั้ง เราตั้งใจทำขนาดนี้จะมาแจกฟรีๆให้คนอื่นจริงหรอ แล้วฟ้าก็นั่งจดสูตรไป